สวัสดีค่ะ คลิปนี้โบจะมาแจกสูตรข้าวจี่ทาไข่ หรือข้าวจี่เงินล้าน สูตรนี้ข้าวจี่นุ่มนานข้ามวัน พร้อมบอกสูตรและเทคนิคการปรุงไข่ให้ฟูเหลืองสวย ชุบติดง่าย แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวไข่อีกด้วยนะคะ รสชาติอร่อยกลมกล่อม สอนละเอียดทุกขั้นตอนเลยค่ะ ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วก็เอาไปทำขายกันได้เลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราจะมาเตรียมข้าวเหนียวกันก่อนนะคะ เราจะใช้ข้าวสารเหนียว 1 กิโลกรัมค่ะ ตัวนี้เป็นข้าวใหม่ต้นฤดูนะคะ ก็จะมีความหอมแล้วก็ความนุ่มมากกว่าข้าวในช่วงอื่นๆค่ะ เราจะนำข้าวมาล้างทำความสะอาดสัก2รอบนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้ประมาณ 4 ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้ข้าวเก่าหรือข้าวกลางปีก็สามารถแช่ข้ามคืนได้เลยนะคะ หรืออย่างน้อยประมาณ 8 ชั่วโมงก็ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็แช่ข้าวมาจนครบ 4 ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็นำมาล้างทำความสะอาดสัก1รอบค่ะ แล้วก็นำไปนึ่งได้เลยนะคะ ใส่น้ำลงไปในหม้อนึ่งค่ะ ใส่น้ำในปริมาณ 2 ข้อนิ้วนะคะ กำลังพอดีค่ะ เพิ่มอีกนิดนึง แล้วเราก็นำข้าวมาใส่ในมวยค่ะ ก่อนที่เราจะใส่ข้าวในมวย เราก็เอาน้ำเนี่ยลูบตามขอบมวยก่อนนะคะ เวลาที่เรานึ่งไปเนี่ยข้าวจะได้ไม่ติดค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีหวดหรือมวยแบบนี้ เราก็สามารถใช้เป็นลังถึงนึ่งได้เหมือนกันนะคะ เราก็จะลองด้วยผ้าขาวบางก่อนค่ะ แล้วก็เอาข้าวใส่ลงไปนึ่งได้เหมือนกันนะคะ นำข้าวที่ได้มาใส่ในมวยเลยค่ะ จากนั้นเราก็นำไปขึ้นนึ่งได้เลยนะคะ นำหม้อนึ่งขึ้นตั้งไฟแรงค่ะ แล้วก็วางหวดลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาไว้ค่ะ เราจะจับเวลานึ่งไปประมาณ 20 นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็นึ่งข้าวมาครบ 20 นาทีแล้วนะคะ ก็เปิดเลยค่ะ เปิดฝาออกมาแล้วก็พลิกกลับด้านนะคะ วิธีพลิกเราก็ยกขึ้นมาสะบัดขึ้น ให้ข้าวด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะคะ ข้าวจะได้สุกทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างค่ะ พลิกกลับขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ไม้พายชุบน้ำค่ะ ชุบให้เปียกๆเลยนะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะคนข้าวนะคะ เกลี่ยเนี่ยให้ข้าวแตกออกจากกันค่ะ อย่าให้ข้าวจับกันเป็นก้อนนะ เคล็ดลับที่จะทำให้ข้าวเหนียวของเราเนี่ยนิ่มนานนิ่มข้ามวัน เราก็จะใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ อันนี้โบตวงมาปริมาณ 500 ml นะคะ ราดลงไปให้ทั่วๆข้าวเลยนะคะ หรือเราจะใช้วิธีการพรมเอาก็ได้ค่ะ แต่โบใช้วิธีราดเอาเลยนะ จะได้สะดวก ทำง่ายค่ะ ไม่ร้อนมือ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ไม้พายชุบน้ำเนี่ย เกลี่ยคนอีกรอบนึงค่ะ ให้น้ำเนี่ยซึมเข้าไปในข้าวให้ทั่วๆกันนะคะ พอเราใส่น้ำลงไปแล้วเนี่ย ข้าวมันก็จะนิ่มแล้วก็ร่วนขึ้นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาแล้วก็นึ่งต่อไปอีกประมาณ 10 นาทีนะคะ ให้จับเวลาเลยค่ะ จับเวลานึ่งต่ออีก 10 นาที เพื่อให้น้ำที่อยู่ในข้าวเนี่ยระเหยออกไปบางส่วนนะคะ แล้วก็ปิดฝาเลยค่ะ พอเรานึ่งข้าวเสร็จเรียบร้อยเราก็นำมาเทใส่ในกะละมังได้เลยนะคะ หรือเราจะใช้เป็นกระติกข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ สังเกตดูข้าวที่ได้ก็จะมีความนุ่มนุ่มมากๆเลยนะคะ ทำตามนี้เนี่ยข้าวนุ่มนานข้ามวันแน่นอนค่ะ วางไว้ให้เย็นก็ยังนุ่มนะคะ สูตรนี้ เกลี่ยข้าวให้คลายร้อนนิดนึงค่ะ จะได้ปั้นง่ายนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปั้นกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะ ก็จะเป็นฝากระปุกน้ำพริกนะคะ อันนี้หาได้ในครัวทั่วไปเนาะ ความกว้างก็จะอยู่ประมาณ 2 นิ้วครึ่งค่ะ ประมาณนี้นะคะ หรือใครจะใช้เป็นพิมพ์กดคุกกี้ก็ได้ค่ะ ถ้าข้าวเริ่มอุ่นแล้วเราก็ใช้มือหยิบเอาได้เลยนะคะ ใส่ถุงมือก่อนนะ ปั้นเอากะเอานะคะ ให้พอดีกับฝา แล้วก็กดลงไปง่ายๆแบบนี้ค่ะตอนนี้เราก็ปั้นข้าวมาจนครบแล้วนะคะ สูตรนี้ใช้ข้าว 1 กิโลกรัมค่ะ จะทำได้ทั้งหมด 32 ก้อนนะคะ เราก็ใช้พลาสติกคลุมกันลมไว้ค่ะ ข้าวจะได้ไม่แห้งนะคะ แต่ความนิ่มเนี่ยยังนิ่มอยู่แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมไข่กันต่อเลยค่ะ วิธีการทำไข่สำหรับชุบข้าวจี่สูตรนี้โบจะใช้เฉพาะไข่แดงของไข่ไก่ค่ะ ใช้ทั้งหมด 10 ฟอง ให้เราแยกเอาไข่ขาวออกนะคะ แล้วก็เลือกเฉพาะไข่ไก่ที่สดใหม่เท่านั้นค่ะ ไข่ถึงจะไม่คาว จากนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือ 1 ช้อนชาค่ะ ผงปรุงรสรสดีรสไก่ค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ เครื่องปรุงและส่วนผสมก็มีเท่านี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ส้อมหรือจะใช้ตะกร้อมือตีก็ได้นะคะ ตีไข่ไปจนกระทั่งเกลือแล้วก็รสดีเนี่ยละลายดีค่ะ สูตรนี้โบจะไม่ใส่ซีอิ๊วหรือว่าซอสปรุงรสนะคะ เพราะว่าจะทำให้ไข่มีสีคล้ำได้ค่ะ พอเครื่องปรุงละลายดีแล้ว เราก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไป 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ตัวแป้งข้าวโพดเนี่ยจะทำให้ไข่ของเรามีความข้นเหนียวมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะทำให้จับกับข้าวจี่ได้ดี เวลาที่เราชุบไข่ ไข่ก็จะไม่หลุดง่ายนะคะ ในส่วนของแป้งข้าวโพดก็จะมีประโยชน์ตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าเราใส่แป้งมากเกินไป จะทำให้ไข่หนาไข่ด้านได้นะคะ ใส่แค่พอดีก็พอค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะตีไข่กับแป้งให้เนียนดีเลยค่ะ ตีจนกระทั่งไข่เนี่ยเนียนแล้วก็ขึ้นฟูขึ้นมาดีเลยนะคะ ลักษณะของไข่ที่ได้ก็จะมีความข้นหนืดประมาณนี้ค่ะ ลักษณะคล้ายๆกับนมข้นหวานนะคะ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ต่อมาเป็นวิธีการจี่ข้าวจี่นะคะ เราก็ก่อไฟใช้ไฟอ่อนค่ะ ใช้ขี้เถ้าคลุมนิดนึงนะคะ เพื่อคุมระดับไฟไม่ให้แรงเกินไปค่ะ แล้วเราก็เอาข้าวเนี่ยขึ้นจี่ได้เลย ส่วนตัวตะแกรงเนี่ยให้เราเอาผ้าชุบน้ำมันนะคะ ทาตะแกรงให้ทั่วก่อนค่ะ เพื่อที่ไข่มันจะได้ไม่ติดตะแกรงนะ เราก็วางข้าวลงไปได้เลยค่ะเราจะย่างข้าวด้านหนึ่งให้ร้อนก่อนนะคะ เราค่อยนำมาชุบไข่ค่ะ วิธีชุบ แปะไข่ลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปาดข้างนิดนึงค่ะ อันไหนที่สุกแล้วเราก็กลับด้านนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องรีบๆทำนะคะ อย่าให้ไข่ไหม้นะ มีผู้ช่วยพลิกหน่อยก็ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ งั้นเราก็ คอยดูนะคะ ว่าข้าวจี่ของเราสุกหรือยัง ก็พลิกดูเรื่อยๆค่ะ ถ้าไฟแรงเกินเราก็เอาขี้เถ้ากบนะคะ แต่ถ้าไฟอ่อนเกินเราก็ใช้ไม้เขี่ยถ่านนิดนึง ถ้าอันไหนสุกแล้วเราก็เอาวางไว้ด้านข้างนะคะ ถ้าเราทำขายแบบนี้เนี่ย เวลาขายก็ต้องปิ้งไปด้วยขายไปด้วยนะคะ เราจะขายชิ้นละ5บาทค่ะ หรือใครจะทำแบบเสียบไม้เอาก็ได้นะคะ แล้วก็วางไว้ข้างตะแกรงแบบนี้ค่ะ ให้ยังร้อนๆนะคะ เวลาที่ลูกค้าซื้อก็จะได้ ร้อนๆค่ะ ทานร้อนๆเนี่ยอร่อยมากๆเลย แล้วก็ข้าวจี่เนี่ยจะนิยมทานเป็นอาหารเช้านะคะ เป็นอาหารเช้าของคนอีสานค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะคะ ไข่ติดดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความนุ่มมากๆเลยค่ะ นุ่มแบบว่า ทิ้งไว้ให้เย็นก็ยังนุ่มนะคะ สูตรนี้ เนี่ยค่ะ ข้างใน ไข่เคลือบติดดีสวยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ สูตรนี้โบคิดค้นมาให้แล้วค่ะ รสชาติอร่อยกลมกล่อมมากๆเลยค่ะ ตัวข้าวด้านในเนี่ยนุ่มมากๆเลยนะคะ เนี่ยดูสิคะ นุ่มหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกินทำขายกันดูนะคะ สูตรนี้รับรองว่าทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ